อ่าคือแบบอ่าผมรู้สึกดีใจมากเพราะว่าอ่าโอเควันวันเป็นบริษัทกีฬาใหญ่มากอัอนดับ5ทั่วโลกนะฮะแต่สิ่งที่แฟนๆอยากอยากให้แฟนดูว่าคือแบบเรามีคอนเทนต์อื่นจากจากไม่ไม่ใช่กีฬาอย่างเดียวและคอนเทนต์วันอันเฟรนซิสนี่นี่นี่เป็นอ่าเป็นคอนเทนต์สนุกมากแล้วก็แคนเธอรีของเราเป็นเป็นฮีโร่เป็นเหมือนแบบนักบอลของเราเพราะเขาต้อง เขาต้องสู้สู้จริงๆแล้วมันทำงานหนักมากแล้วก็อดทนทรมานมากถึงได้เขาเขาเขาเป็นความจริงคือทนี้ของเราเป็นฮีโร่ด้วยที่ผ่านมาสองตอนเอร็งจงไนนะคะก, <c oughs> ก็ซีซั่นหนึ่งก็ซีซั่นหนึ่งมันมันมันตอนเราทำาะอะไรอันนั้นมันมันยากมากยากมากโปรดักชั่นนะเพราะว่าตอนตอนนั้นช่วงโควิดแต่ทุกอย่างในสิงคโปร์มันปิดเป็นเลยประเทศปิดเลย แล้วตอนเราไปทุกทุกที่มันแบบลำบากมากทางทางทางโปรดักชันอันนี้เป็นง่ายกว่าแต่อันนี้พูดตรงๆสำหรับแคเดรตต้เข้าต้องทำอะไรเป็นโหดกว่ามันมันมันหนักกว่ามันยากมากเหมือนแบบอันชุกอันอิโซดอันสุดท้ายวานาซ่ากับลิซ่าเขาต้องแข่งในในฮาริเซีเดสเซอรท้ายเดสเซอร์ทะเลทรายฮะใชทะเลทรายคือแบบมันมันแล้วก็มันร้อนมาก แบบห้าสิบห้าสิบองศามันมันมันยากยากมากอันนี่คือซีซั่นสองหรือเป่าซีซั่นสองซีซั่นสองนี่อะไรบ้างครับที่เราจะได้ผิดกันก็ซีซั่นสองเป็นเรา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 ทำที่สิงคโปร์ห้าเอพิโซดแล้วก็สามเอพิโซดที่กาตาแล้วก็มีมีมีแบบฮีโร่ของเราสแตมป์แล้วก็นักมวยของเรามันมันมันทำทำทำ p h y ิ i c a l task กับเขาด้วยแข่งกับเขา ด้วยมันมสนุกสุดครับนี่คอนเทนต์สุดมากโอเคก็ก็เทนเดตของเราเขาคุยไงดราม่าเยอะเขาเขาโมโหกันเราแบบบางคนจะแอบแอบขี้โกงรืออะไรแบบโกหกอย่างนี้มันแบบแบบแบบดราม่าดราม่าแต่ปีนี้นี่เป็นเรื่อไลฟ์ดราม่าเพราะว่าเขาอยากเป็นคนที่ชนะใช่ไหม นนนัแล้วก็นี่แต่เขาไม่ได้นอนด้วยเขาเราเราแบบเขาเขาเราให้เขาทําง,งานเยอะแบบเขาแบบนอนไม่ได้นอนไม่หลับไม่มีไม่มีเวลาแล้วก็เขาต้องออกร่างกายด้วยแข่งกับนักนก,กีฬาของเราแล้วก็เขาต้องทํเา,เ,าเรื่องอทัสของ,ของ,ข,องของธุรกิจด้วยมัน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 ยากที่สุดใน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 ,ในประวัติศาสตร์อัตราที่ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ที่สอง างงาการมาร่วมครั้งนี้การมาร่วมครั้งนี้หรอคะเออมันก็น่าตื่นเต้นมากนะตอนแรกก็คือคิดว่าอาจจะโดนคัดออกตั้งแต่แรกแล้วก็คือกลัวมากทุกครั้งตอนที่คุณชาติเขาเประกาศว่าคนไหนที่จะได้กับบ้านเนี่ยก็คือแบบโอ้โหหัวใจนี่แบบเต้นแบบตุบๆๆๆๆไม่หยุดค่ะก็คือการที่ได้ชนะครั้งนี้ก็คิดว่ามองกลับอีกรอบนะก็คือถ้าจะให้เริ่มการแข่งขันนี้อีกที ไม่คิดว่าจะชนะได้นะเพราะว่ามันยากแสนสาหัสมากค่ะใช่ถ้าถ้าถ้าเกิดผมเป็นแคนเดนะผมชนะไม่ได้100%ไม่ได้เพราะว่าอะไรมันติดเพราะว่ามัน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 อยู่ตรงเป็นคนแบบมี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 ความอดทนมากไม่นอนไม่กินทำงานหนัก แล้วก็ออกร่างกายต้องต้องแข่งกับนักกีฬาของเราแล้วแล้วแล้วและและต้องเจอกับไอ้ใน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 บอสรูมนะผมไม่ใช่โอเคผมอาจจะเป็นคนที่บอสมีมีใจดีแล้วก็มีน้ําใจเยอะแต่ผมเป็นคนดุด้วยทุกคนรู้ผมแบบเป็นดุเป็นซีเรียสมากอ่ะผมอยากให้วันมิสัมเรตมะแล้วก็เฟรนซิสมีสัมเรตแล้วก็คนที่คนที่พนักงานที่ที่จะทำงานจริงๆในในในวันต้องเป็นสุดยอด ถ้าเกิดไม่สุดยอดไม่ไม่ไม,มันมันไม่รอดต้องต้องต้องสุดยอดคนที่ชนะจะเป็นเป็น,เป,นเป็นมนุษย์สุดยอดจริงๆเรามีการบอกเลยว่าผู้เข้าตงขักรพลเราต้องการแบบไหนหรือว่าสกิทที่เราตั้งไว้ว่าผู้ชนะต้องเป็นสิ่งที่ทำให้ชาติพิชิอไปผ,ผู้ผู้ชนะต้องเอันที่สำคัญมากที่สุดเป็นหัวใจอันที่หนึ่งหัวใจเป็นคนดีคนซื่อสัตย์จริงใจมี ใจสู้มีเบ,บ็ไฟในใจอันนี้เป็นสำคัญมากท่สุดแล้วก็นอกจากนั้นโอเคบางคนอาจจะฉลาดหรือว่าไม่ฉลาดหรือว่าอันนี้เป็นคือแบบเราพัฒนาขึ้นด้วยกันได้หรือว่าเขามีสกิลในมาร์เก็ตติ้งหรือว่าเซลเราพัฒนาขึ้นได้มันไม่ต้องจําเป็นเขาเป็นเพอร์เฟกต์คือแบบแต่สิ่งที่ต้องร้อเต้องเป็นใจผมเป็นคนที่ดูจกคนผมทีผม,ผมเป็นผู้นาที่ดูใจก่อนดูคนเข้าใจ ต้องคนที่นี่เป็นคนซื่อสัตย์แล้วก็คนจริงใจแล้วก็คนแบบตั้งใจมากที่มีมีมีสิทธิ์ที่เข้าในวันาการที่ผ่านมาพิดแบบคนดูเป็ในยังไงบ้างคนจักกันบ้างใใแลทุกคนบอกว่ามันสนุกมากบางส่วนใหญ่แฟนๆทั่วเอเชียเขาบอกว่าเขาเอาเอ,าเอพิโซดอันอันอันแรกแล้วก็เขาต้องนั่งแบบ8ชั่วโมงะรแบบอท,ท,ทีเดียวจบทีเดียวจบเลย ซีซันสองนี้ตามความคาดหวังของฉัตีเป็นยังไงบ้างก็เหมือนกันแต่ซีซั่นความจริงผมยังไม่ได้ดูซีซั่นสองไม่มีเวลาแต่ผมจะไปไปแต่เวลาตอนตอนไปขึ้นบินผมจะดู Uh, oh, he's, he's asking Is there anything you, you guys want to say about your experience uh, in English and then I'll translate in Thai? Uh, about your experience at, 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 at the, the Apprentice, uh, good or bad, about your own personal experience? And your, maybe you can talk about your growth, your, you can talk about. Yeah, the trials and tribulations you had, you know, some, sort of, some kind of story that they can write you to write about. So I, I think one of the toughest things in the apprentice was actually opening up about your own personal stories. Um, I mean if you have struggles um, within yourself, or if you've got through like any sort of tragedy or thing in the past, it's very hard for you to just like, open up to people you don't really know. And I think that that was a real struggle that I faced in, like, in this reality show. And then at the same time, you also notice that every single person has a story. Um, so actually getting to know people's background, what they've been through, actually makes you realize why certain people behave in a certain way. And you just have to be more humble and more understanding towards each other. Yeah. แต่ล uh, ัจากที่เราได้รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยมีเรื่องราวและการที่เราจะเปิดเรื่องราวของแต่ละคนเนี่ยได้เราทราบเนี่ยครับผมก็เป็นเรื่องที่ยากมนกันแต่หลังจากนั้นเนี่ยครับผมการแบ่งปันเรื่องราวว่าแต่ละคนเนี่ยครับผมเขาเป็นใครมาจากไหนต้องต่อผู้ควยากลาบากอะไรมาบ้างอันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะเคารพการตัดสินใจของคนอี่นแล้วก็กนนะกับคนนั้นกั e i faced a lot of like, self down after doing the show and a lot of things that i wanted to work on myself and i see the show like thanks to the show it was like a trigger point for me like, to sit down and mm -hmm. work on myself and grow from there ระบบของตัวมาริเวล่าเองนะครับผมเขาบอกว่าสิ่งที่เธอได้ค้นพบเนี่ยก็คือการพัฒนาตัวเองครับถึงแม้ว่าเธอไม่สามารถจะแข่งขันได้หลายที่สุดในรายการเด็เพนทิสนะครับแต่เธอก็ได้เจอความท้าทายใหม่ๆให้กับเงรลังจากที่กลับจากรายการเด็เพนทิสไปครับทำให้ตัวเธอเนี่ยอยากจะมีความมุ่งมั่นมากขึ้นหรืออยากจะทําสิ่งใ่ๆมากขึ้นหรือหาความท้าทายใหม่ๆ I would like connecting would how to say story of Dos the are say a When I used to live in Bangkok during my internship at the UN, a friend of mine just told me about one championship event and if I want to join, giving me a VIP ticket. At that time, I didn't know much about, about the organization, but being there, seeing how the champions they're coming off to the stage, the lights, the music, everything for me seemed crazy. And in that moment, I just asked God if I have the chance once in a lifetime, I would like to meet the person that did everything like organized everything here and also i was very impressed by the fighters by, by their humble attitude so today I'm, I'm i'm really happy for everything that is happening for everything that is here the, the event and the practice <laughs> รูเรื่องราวเกี่ยวกับอ,องค์กรบอลแชมเปี้ยนชิพว่าเขามีการส่งท้อเรื่องราวของทีโล่ต่างๆการจัดก,การที่เยี่ยมยอดระดับโลกแบบนี้เนะี่ยทำให้เธอเนี่ยสนใจมากขึ้นแลนะอยากจะรู้จักผู้ก่อตั้งก็คือคุณชาตรีนั่นเองตัวโดริน่าครับเ,เธอรู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ดีมากๆที่ตัวเธอนั้นเป็นส่วนหนึ่งรานการส่วนวานเซายังก็คิดว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่หนึ่งเลยคือคุณชาตรีเขาชอบให คําแนะนำครั้งนี้ค่ะทุกเอพิโซดคุณชาจิตจะบอกกับวานิ่าโดยตรงเลยว่าให้ open up your heart ซึ่งหมายถึงว่าเปิดอกเปิดใจ <S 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 <ๆ>เพราะว่าส่วนตัวหลังจากที่พ่อแม่หยากกันตั้งแต่อายุ1 4บสค,ค่ะก็คือวานิ่าก็คิดว่าเฮ้ยทำไมคนใกล้ตัวขนาดนี้สามารถโกหกกับเราได้แล้วก็คิดว่าจะเชื่อคนอื่นได้ยังไงอีกอ่ะถ้าคนใกล้ตัวเราก็ไม่สามารถเชื่อได้ยิ่งคนแปกหน้าอีกด้วยซ้ําอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือสิ่งที่เรียนรู้เลยเวลามันไม่รอใครเนาะเ้าชีวิตของเรามีแค่ชีวิตเดียวก็ไม่ได้อยากเสียโอกาสที่จะประสบการณ์กับสิ่งที่ชีวิตสิ่งที่ดีๆที่ชีวิตมีให้เราอะค่ะก็คือสิ่งนั้นก็คือเป็นสิ่งที่วันรี้าเรียนรู้มากที่สดุดเปิดอกเปิดใจ open up your heart แล้วก็ใช้ชีวิตให้คุ้มค่ะน่าสเต็มได้ค่ะ,ะ,ะอยากใหู้้ว่าเราก็มีส่วแบบนารเแล้ว ที่เป็นหนึ่งในทั้งหมที่มาร่วมในซีรีส์ครั้งนี้มีความสุขไหเออหนูรู้สึกกดดันแทนทุกๆคนค่ะเพราะว่าทุกคนจะต้องผ่านอุปสรรคต่างๆแล้วก็ต้องคิดงานเตรีมไปด้วยมันก็เลยน่าจะมีความกดดันและความเครียดมากพอสมควรแต่ทุกคนผ่านมันมาได้หนูคิดว่าหลายๆคนน่าจะมีประสบการณ์มากขึ้นแล้วก็บทเรียนมากขึ้นแล้วก็มีการใช้ชีวิตที่ดีมากขึ้นใช้ยาคือชาตีฝา ว่าใครจะแกตตามชมได้ไน่าไรโอเคแฟนๆครับทั่วประเทศถ้าเกิดอยู่อยากรู้วันแชมเปี้ยนชิพในข้างในในวันแชมเปี้ยนชิพเราทำงานยังไงอยู่ต้องดู Netflix วันแชมเปี้ยนชิพซีซั่น2 Apprentice แต่ลึกกว่านั้นถ้าเกิดอยู่อยากเรียนวิธีให้ชีวิตยูเป็นสุดยอดให้ฝันอยู่เป็น กลายเป็นความจริงแค่อยู่ต้องดูแค a n ิเดตของที่นี่ชีวิตของเวเนซาเขาชนะได้ยังไงอันนี้เป็นฮอตดราม่าแต่สิ่งที่สนุกมากเป็นที่อ่าไอ The lessons you receive the lessons บทเรียนทียที่ที่เราได้สำหรับชีวิตสำหรับธุรกิจทุกคนต้องดูทุกประเทศขอร้องดู Netflix คืนนี้เลย